คุณแหละ
กินบักโดนก็ได้หาโมง
ถ่ายไปก่อน
อีก3 นาที5 โมง
ถ่ายก่อนถ่ายก่อนถ่ายไปเรื่อยๆ สวัสดีครับพบกับ ช่อง บ่าวนายสายเลาะเด้อมื้อนี้
หานี่เบิด
อยู่หม่องเก่านี่ทำมาแล้วกันนี่หาแนวกินแล้วบัดนี้ เริ่มมันอัวเรื่องแนวกินแล้ว แต่ละคนบัดนี้เริ่มหิวแล้ว ตั้งแต่ เช้าฮอดเที่ยงบัดนี้มารอบแลงแล้วบัดนี้ นี่หาแนวกินแล้วทั้งเนื้อย่างทั้งยำ จิ้มจุ่มพุ่นถ้าพุ่นก็ย่างใส่กรอกบัดนี้ พุ่น เบิ่งวิวข้างล่าง เบิ่งวิวธรรมชาติข้างล่าง
ถึงยืนอีก
อุ่นอัวบัดนี้ อุ่นอัวมัวเก่าบัดนี้
นี่ ผู้สาวบ้านๆ
กินกันลงไปบัดนี้
บุหรี่บุหรี่ ผู้สาวบ้านๆกำลังถ่ายว่าเห็นสิ
กดเลยพอกดนั่นแหละ ปิดโหลด ได้จักนาทีแล้ว เอาแต่สองนาที
เวียนนี้ของเจ้า
ลงบ้านเนิร์ด
เอาไว้ ซีมฝีมือผู้สาวบ้านๆ
เปิดหม้อไม่มี <laughs> ไม่มีข้าวสาร
ไม่มี
มันบ่เดือดเนาะ
ได้สองนาทีแล้วก็ปิดเลยเด้อ
แล้วหันมาเปิดกระปุกไม่สุก ไม่สุกสตันเลย
อ๋อ ถ่ายจะบดตก มือกล่อง ปิดเลย
ถามแล้ว
มาครับเด้อมากินข้าวน้ำกัน รอบแรง
มาดิ
มานี่
ฮะ
บรรยากาศ
หาหมออ่ะ
ถามโมเปะ
โทรศัพท์ไป
กลางหุบเขาได้นี่
ก็ให้ไป
กินกันนอัวเพิ่นมาทันได้ปล่อยไฟ
ดู
เปิดดิ
สายชายใส่
ชาติเขาเราบ่ ชาติเขาไป
ฝาทุ่งนี่มา
มาครับกำลังกินนี่เนื้อย่าง ยำแรงๆ เทศมันติดอยู่เทติดบอกสอกับเทศติดอยู่มาสอ อยู่เทศสายนี่แหละติดอยู่
ฝึกซับขาหลอกอ่ะ
หาโมงครึ่งจังไดล่ะ
เดี๋ยวแม่งเอาน้ำมาเนี่ย
เอาสายชาร์จมาลองเสียบเบิ่งก่อน ไม่หวีล่ะ
นอนนอน
อ๋อท่านได้ตื่น
อันนี้เข้าไปเนี่ย
เออลองของผู้ใดก็ได้มาเสียบเบิ่งก่อน
ของอ้อมมันบอก
เอาคือบอเลี้ยงมาให้เราสันหันอันนี้มาใส่กุ้ง
แล้วโทรศัพท์อยู่ไสก่อน
บ่เดี๋ยว
แช่ไหม
แถวๆนั่นล่ะ
เอา
บอสเดี๋ยวครับไปหั่นให้
มันไม่ได้ไปใส่
อ๋อสิกินข้าวก่อนบ่โอ้ยกินข้าวว่างต่ำแท้
คือว่าจังซัน
เอาวางไว้ ไม่ต้องไปลวกเลย เดี๋ยวไม่ตัดเตียง
เดี๋ยวมาเปิดเต็นท์ไว้นะ มันเหม็น
มาเด้อครับมากินด้วยกันเด้อ ถ้าพี่เริ่มกินแล้วบ่ต้องลบหรอก อยู่ไปโลด บ่ต้องไปลบ เขาทายแบบเลี้ยวไปเลย
เราไฟมีเขาสิกิน
กัดไฟนี่ที่แสดงว่าไฟมา
อันนี้ก็มาอะไรเดี๋ยวบัตรต้องขึ้น แดดเลย
แสดงว่ามาแล้ว
คือมันแบบนี้
ลอง ขยับขยับแน่แบก
เอาสายชาร์จมาเสียบเลย
ฮะ
มันเสียบเต็มมันเสียบ
โต้
ว่าอยากฟัง
สุดลงไป
ไปเดี๋ยวนี้
เอา
ขยับอีกนั่นเด้
มาตาย
บ่ได้มาตาย
มาแล้วเด้เห็นบอลน่ะ นั่นนั่นมาเลยเห็นบอลน่ะ
มันเสียบ่เป็นไง
เห็นบอลล่ะ
โอ้
เออดี
ไม่ต้องลองแล้วไม่ให้ลองแล้ว
ไม่ต้องร้องแล้วไม่ต้อง
บอก
ไม่ให้ลองไม่ให้ลองแล้ว
ร้องแล้ว เอาจริงเอาจริงเอาจริงไม่ต้องร้องแล้ว
ไม่ให้ลองแล้ว
เอาจริงไม่ต้องร้อง
เอาไปที่เปิดทางน้ำแข็งในจาน เอาที่เอาเบียร์อยู่จาน
เดี๋ยวต้องอาบน้ำอีกรอบไหมลูก เดี๋ยวค่อยไปอาบอีกรอบไม่หนาวหรอก
เดี๋ยว
อาบอีกสองรอบก็บ่เป็นหยัง
เออว่าเป็นยังดอก
ทีเดียวขวดปลาแดกออกให้หน่อยดิ
มันก็อยู่บ่เทแต่ของง่ายดอกเดี๋ยว
เอาขวดประหลาดนายสายเลาะเป็นยังล่ะเอาวางหันแลเขาจะได้หูเนาะ
มันบ่มีแบรนด์เลยน่ะ
บักสิ่งบังกล้องเอ๊ะ
จุ่มไหมจ๊ะ
กินผู้เดียวได้บ่
บ่ได้หูมุมกล้องเลยมึงนี่
ตกลงกินผู้เดียวก็ได้
อุ่นอัว
พ่อพ่อพ่อ
สอชนแก้วเนี่ย
วันจริงใส่อยู่นะ
เนี่ย
โอ้ตายแล้วปล่อยรถพอไป
โซดา
ผู้ใดทางไง
นอนไปไปนอนไปนอนไปนอน
เอาเท่านี้เอา
ไอ เราโซดา
น้ำโค้กอยู่นู่นนะลูกมายัง ถ้าจะเอาน้ำน่ะที่นี่
ได้ต้องให้ กินรถนุก ก็ใส่หน่อยโพดมีแต่โซดานอนเราก็ได้
ของอ้ายนำบ่ ฮะสอ
ก็ใส่โซดาไปเต็ม
สอสอกินบ่
แก้วมันยาวครับ
เออแก้วมันยาวต้องใส่ประมาณนี้แบ่งเนี่ย
ฮะ เลี่ยง ไอ้นาย
งานดอก
ผู้จัดการอยากกินลี
ไม่ไกลกูนี่มะ
ไม่ไก่ตีนกูเนี่ยนะ อยากกินลิ้จากสันลิ้จากสี่เสือน เอาแค่เอาที่มันยกไม้กินเมื่อก่อน
ผู้จัดการอยากกินลีว่ะ
อ๋อนี่ มันสิมือนะอ๋อนี่
เริ่มมันอัวกันแล้วพี่น้องเอ้ย จักไฟเป็นไฟแล้วบัดนี้
นี่แหละยำ ยำหลาย เราเอาลงเลยแต่
ยากแต่ในการกินบัดนี้
ครับ
เพราะว่าแต่ละคนเริ่มหิวแล้วนะ ตื่นแต่ตีสอง มาหอนี่จะโมง
บ่ได้ตื่นบ่ได้นอน
ตื่นจังไหนครับบ่ได้นอน
บ่ได้นอนเลย
บ่ได้นอนเลย
บ่ได้นอนเลยตั้งแต่ เปิดร้านแล้วปิดร้านกันมาเลยเดินทางมาเลย
นอนน้อย แต่ไม่ได้นอน
นอนน้อยแต่ไม่ได้นอนไม่ใช่นอนน้อยแต่นอนนะนอนน้อยแต่ไม่ได้นอน
ไปแล้วเป็นหนูจัด
ข้าวต้มนายสายเลาะ
ข้าวต้มสูตรพิเศษเด้อผู้ใดอยากกินข้าวต้มเต็มหม้อเลยนะซอยกันกินแน่
สูตรลูกเสือเนตรนารี
มื้อนี้สูตรแบบหนึงมื้ออื่นบ่คือเก่า
นะก็บ่คือแหละเนาะ มันคนละแบบ
ลูกเสือเนตรนารีเนาะมีหยังก็เอาใส่
มันอยู่คนละหมองแม่บักซิ่ง
ของบ่ครบ
เขาล้อหมอเนื้อย่างอยู่สิได้ย่างบ่เนาะหมูสิหมดละเออเบิ่งละ นี่หมอเนื้อย่างอยู่นี่ผักอยู่นี่
อย่างเนยแดง
ย่างเนยแทนเออย่างคือกันแหละซ้ำกันแหละพอกัน
อันนั้นลวกผักมันนี่ย่าง
อันนี้ผักลวกบ่
บ่หมายถึงว่าผักหมอนั่นไม่ลวกผัก
จะตื่นไปบุ๊
ยังบ่ทันสวงอยู่
ตื่นจากฝันหรือยัง
บ่มีสีสวงกับบ่มีสีสวง
บ่ใหม่พวกย้อนซอยนี่
เอาอะไรลูก
ซอยพี่มาเดี๋ยวให้
ยก เออยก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 นู่นนู่นอยู่ในถัง
มา ทางเอ้ยนั่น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 บ่นั่นแม่นั่นนั่น
แก้วเหรอแม่
เพิ่งกินเนื้อย่าง
เออนั่นนี่ใหม่แล้ววะ
กับบรรยากาศ
แก้วเหรอแม่
แก้วอยู่ไหนเงิน
อ๋อเฮ้ยนั่นนั่นใหม่แล้วใหม่แล้วพี่
ไปดูแก้วสีแก้วเอามาครบคน
บอสนู่นนู่น
นู่นนู่นกับพี่แบงค์กับพี่แบงค์นู่นนู่นเดี๋ยวให้พี่แบงค์เอาใส่ให้
ข้าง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  เพราะว่าเจ้าผิดพลาดต้นหาที่เจ้าเอง
อิ่มแล้วค่ะ
ฮะ
ฟอง
ดูหมู
เดี๋ยวกันนะ
ดูหมูใหม่แล้ว
อาหารแม่น้ำเลือดระวังตก
มัน
ฮะ
เอียงนะ
มันเฮียงระวังตก
เนาะมันจะมากินเหล้าแล้ว
มาอ่านฟ้า
บ่มีแนวห้องอย่างนี้เนาะ
อ่ะเอาให้พี่เนียมนำ
เอาฝาเบียร์ไหม
ใช่ล่ะ
นั่นได้เอาอันนั้นนะหัวนั่นมา
เอาให้แม่นำ
ใช่ละ
ก็ได้
ดื่มมันพอ
เอาให้แม่นำ
บ่เดี๋ยวหัวนั่นนะก็ได้นะ นั่นแหละหัวแครอท
นี่แต่ว่าหมูตัวนี้โคตรแซ่บเลยว่ะ
เจ้ามีเนยนะอันเจ้าได้เนยนะ
เป็นตัวเลยเหรอ
อ้าว
แซ่บก็นี่อีก
บ่ดีบ่ขยับแล้ว
ฮะ
นิ่ง
อันเจ้าได้เนยนะแซ่บก็นี่อีก
ตั้งรถนี่พอเฝ้าโดนรถถอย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 
เอาก็สั่งเนยสั่งเนยคือบ่ได้ แต่ว่ากัดสั่งเนยอยู่
ย่างเลย
คนต่อคิวจากนี่ฮอดชัยภูมิบ้าน
แมนอยู่บ่
แม่นครับ
จักแมนจักบ่
ต่อไว้สักหมู่บ้านเลย
คุณอัวแต่เวลากินนี่แหละกูว่าต่างคนต่างหิวเราก็ว่าไปจังได พอบ่ละกับข้าว ข้าวต้มอยู่พี่เด้อ
มีแค่ไหนก็กินแค่นั้น
เอาหมีอยู่นั่นก็บ่ทันได้ย่างอยู่ใส่กรอกก็เหลือหลายอยู่
บอกเลยนี่ บอกนี่นี่บ่เหมือน เกียรติกาฬสินธุ์บ้านผม
กินให้หมดเอามาแล้วที่ข้านเก็บกลับ
นี่กวางนี่ พ่อ เกียรติกาฬสินธุ์บ้านผม
คุณรู้ให้เขาบอกกัน
เบิ่งผู้จัดการกูได้เด้อ
เห็นหมองเป็นหมองบ่ค่อยก็รถเลย
เบิ่งผู้จัดการคอยแน่เป็นจังได
อย่าคิดสั่นโดดลงหันเด้อ
แม่นอยู่บ่ จะมาคิดสั่นเนี่ยตายห่าตะเด้อเอากลับบ่ล่ะ
เอียงภาษาไทยเปิด
บ่บ่น้ำหาเด้อโดดลงหัน
เบิ่งบรรยากาศพี่น้องบรรยากาศดีบ่ เดี๋ยวมื้อเช้าสิถ่ายไอ้ ทะเลหมอกให้เบิ่งเด้อ
หมอในเต็น
มึงแหละกู ถ้าบ่ได้บ่ตื่นกูอูดควรเลยมื้อเช้าน่ะอีหลี
บ่นอน
ก็แล้วแต่มึงบ่นอนกันซะ สุกแล้วลูกตอนนี้ สุกแล้ว
ลูกเลือดด้วยค่ะ
กระดาษแฮมก็เอาไว้ก่อน สุกก็สุกแล้ว
เอาวีเนี่ยครับ
นอน
สลิปปิ้ง
sleeping bag มันมือไม่เตะ
อ๋อ
คิดอีหยังล่ะดิว มีแต่กินก็กินบ่ แต่ดิวนะกินหลายๆ พอผู้จัดการเขาได้ที่แล้วนะ ตอนนี้เริ่มโมโหเรื่องแล้วอุ่นอัวเลยบัดนี้นอนเลยบัดนี้
ลงหัวลงหางโลด
นั่นแหละเฮียบ่เป็นตากินหลาย
ลงโตลงนอนเลยบัดนี้ ตอนนี้ ขออีหยังก็ได้เมื่อได้ดิว
ไม่เนี่ย
รอไปป้อนนี่กินเลยแหละ
ขอต้มนะครับ
ตอนนี้
โอ้โหดิวสิอมยัง
บ่อน
นั่งซะ
ก่อนเด้อ
เอาต้มให้จริงเนี่ยหิวเข่าวแล้วพวกนี้
จานละ20
สามถ้วยครับ
สามถ้วยร้อย สามถ้วยร้อยพี่
ถ้วยละ60อ่ะสามถ้วยร้อย
บ่
ได้ยังบัดนี้
ฮะ
บ่ได้หยัง
หรือมันขวดขวดมันมาแก้วจากกันมันสิ
ขาดเบิด
มันแก้วออกจากกันไม่ เป็นตะยันเด้อ
มาเกี่ยว
ท่านี่ไหม
ไหนบ่ก็ได้บริษัทเขาบ่ได้เป็นพ่ออนะพวกซิ่งมึงได้เป็นพ่ออนะเขาบ่
เนี่ย
แก้วมันสิบ่แตกติอ้าย
ฮะ
มึงบ่ได้มีความคิด
เละมาก
มึงคิดเยอะๆจะได้เป็นพ่อ
ผมเป็น ผู้ซอยความคิดเด่น
มึงอะร้องพ่ออ
วันนี้ผมมีซีมก่อนหมู่เลย
ง่ายแต่น้ำการกินนี่แหละ
โอ้ย อุ้ย
แซ่บค่ะ
กระดาษทิชชู่เดือนหนึ่งวะ
อืม
วาง ก็วางหันเลยเขาจะใส่ พ่อไม่ได้เอาไป ก็วาง
ดีแล้ว
อ๋อ
บ่ได้อาบน้ำ
เอ้ยเป็นบาอาบน้ำ
เออ
แซ่บ
หวานบ่ได้
ไปกระดาษทิชชู่
โอ้ยนายยูหันแล้วจะคล้องออกง่ายจะไปใส่ลูกมันออกยาก
แต่ลูกก็บ่ได้
มันออกยาก
เนี่ยแบบ
ลูกยังก็
เบิ่ง
เบิ่งอันนี้
โอ้
อุ้ยลืมจุ่ม
จุ่มไหมจ๊ะ
ทางนั้นเนื้อเบิด3 โลแล้วทางนี้ผักคันนี้เปื่อยอยู่
ใส่ทานเข้าไปอีกที่เรา
เจริญอาหาร
ทานมันน้อยถุงทานที่แต่ละจริงแต่ทานไม่ใส่
ไม่พริกไทย
แต่เอาเส้นมาม่ามาลง
อีก คุณเน่กองมาหมาญี่ปุ่น ตูน
เอาไหม แซ่บ
อยู่เด้อยู่เด้อยู่เด้ มึงน่าซื้อมากไหม เอามาม่าไหมสิ่งนั้นนะ
งั้นเบิด
สามครบเลย
แห้นหมดไม่สนว่าแค่วเป็นอะไร
สรุป ออกตั้งแต่
กันรู้ว่ามาอะไรให้น้องเนมเลยเด้อมันน้องเนมก็อยาก อ่ะเอาให้พี่ตุ๋น
ของครับ
จะกินต้มสิเอาลวก
เอาก็ใส่หม้อนั่นแหละ ก็ลวกในหม้อเนื้อย่าง
เดี๋ยวต้มมื้อเดี๋ยวลวก
ระวัง
กำลังสิถาม
หา อีหยังเกาะ
คือจังบอกกันนั่นเยอะ
อ๋อต้มก็คือเอาใส่หม้อเลย
ร้านปลาหมึกไปทางคุณเลย คันลวกเดี๋ยว
ส้มตำ
ถ้าลวกก็เอาใส่หม้อ
มัน
อันต้มละ
แล้วตัวใส่ถ้วย
ต้มใส่นั่นเลย
เอ
เอาข้าวต้มใส่ถ้วยบ่
อ
แม่นถ้าลวกใส่หม้อ
อ๋อ
เป็นแบบนี้นี่เอง
แบบนี้นี่เอง
<laughs> เพิ่งจะรู้บ่
ตั้งไหนครับ
เก่งจังเลย
รู้นะเนี่ย
รู้ทัน
อื
ตลาดจริง
ม
เปิดหม้อดิ
เปิดหม้อ
เอาไฟบ่ติดละแบง
สีครับ
อ๋อติ
ไม่ทันได้มืด
อ๋อมันบ่ทันได้อ๋อมันกดแบบซ่า
แล้วอันนี้มันสิติดยามใดคือมันต้องเปิด
ๆเดี๋ยวเขาจะเปิดมาเอง
ไม่ต้องถ่ายให้มัน
อัตโนมือ
ว่าอันนี้ไหม ที่เศร้าควันย้ำเนี่ย
มันควรไหม
แล้วแต่มึงตอนนั้น
สารภาพ
ตอนที่เจ้าบอก
มอบ บ่าวบ่ได้ไลฟ์สดเนาะถ่ายคลิปไหม
ตรงนี้มา
เดี๋ยวมีจานเปล่า
เอาลง YouTube แล้วบ่ฮู้จัก
เป่า
YouTube เหรอ
ก็เคยกินแบบ
แล้วแสดงฮู้จัก YouTube ยังจะเขียวนะ
มีคุณ
ผมนึงยกไปบ่ได้อันนั้นบ่
ทางน้องพิมพ์
เดี๋ยวมา
น้องพิมพ์แช่
คือเอากินมันนี่
ไปจิไปเที่ยวสิ ปลามีแสงโคตรทุกคน
ตะวันแดงแล้วมือนั้นตีซอง <laughs> กำลังมวน
สู้เขาทุกคนเนาะ
ผู้ใดมาทายไปเจ้ามันบอก
เด้อไปจับ
เฮ้ย ใจ
แล้วเอาน้ำจิ้มมันนั่นมาซีฟู้ดนะไป
อ๋อสอคนเลือดเย็นแล้ว
แล้ว
พอ
ไปลุงแล้วนางเมือง
ตก
ใจร้ายมาก
แล้ว
พากันเตือนตลุกสิน
ว่าเห็นอย่างนี้
บ่บอก
ไปกัน
ย้ำเหลือแต่ลูกศิษย์
เอากูได้คือบอกกินลูกชิ้น
ช่วยเอก
ตากระเต้น
ช่วยเอก
เขาใจเนื้อ
ลูกศิษย์ก็ตักใส่หลายอยู่เดียวค่ะแต่ว่าแบบก็เลยเหลือแบบ
มัน
สิหลายคนสิหลาย
เตรียมเนื้อสามสั้นไหม เตรียมเลยบอ
ยายวีไปบอกยายวีเมื่อกี้เขาเนี่ยนะ ตักน้ำมันมันออก
กินเผ็ดได้
อ๋อเขาใหญ่เหรอเนาะ บ่แม่นมึงอะ
กินก็ได้เลยมันกินได้
แล้วจิตใจหายได้ด้วยนะ
ตะเกียบไม่ได้มีไว้คีบ มีไว้สับ
ตักหัวบักที
เอาเรื่องกินมากๆไม่ได้มีไว้คีบมีไว้หมุน
แม่นบ่
หมดแก้ว
หาบ่แห้ง
หมดแก้ว
เอาเข้าเบิดแล้ว เบิดแก้วแม่บักสอ
นี่เรือแก้วมา
โอ้โหบรินเลยตอนนั้น ไปแล้ว
กินเหล้า
สมองสมองไปหมดแล้ว
เจ้าว่าทางเฮาขึ้นเจ้าทางนั่นเจ้าว่าอันใดซ้ำ
อ๋อแค่สมอง
ใช่ไหมทางดินนะครับ
อ้ายคอน้ำแข็งแน่
ใช่ไหมพออ่ะ เจ้าหันไปเบิ่งข้างหลังเจ้าเจ้าทางนั้นเจ้าว่าทางใดซ้ำ
นั่นแหละสิสั้นกว่า
แห้งขี้ดินว่า
ขนาดเดียวเบิ่งยังสั้น ทางเกวียน
นะ
ทางเกียน
เจ้าหูเขียนไม่ขึ้นได้
จิกกระจักปูนปูน
เลี้ยวรถ
ใส่ทานอยู่บ่ล่ะ ห่อนอยู่บ่ห่อนอยู่
เขียนไม่ขึ้นได้
ทานอยู่สูงทานอยู่แต่
ที่นี่ครับ
ฮะ อยู่
เราบ่อ้าย
โอ้ยบ้าบ่แม่นเนาะ เราไม่ได้เสียคุณ
เดี๋ยวเดินเรือแก้ว
เขาต้มมื้อแซ่บเลยว่าผู้ใดเห็นครับ
กู
เอา ร้านกิน
กินกันลงไปดอกบักซี่มึงกินได้เต็มที่
อ้าย
กินให้เต็มส่งเลยมึงอ่ะ มึงแต่ผู้จัดการตาลอยเหรอเบิ่ง
น็อก
มึงสายตาผู้จัดการกูมืออื่นไปได้บ่เนาะผู้ใดขับรถอ่ะ บ่ออกแล้วก็บ่ได้นอนบ่นี่
เป่ายิงฉุบกันบ่
เออสงสัยสิได้เป่ายิงชุบแล้วบ่ขึ้นเนินนี่ได้บ่นี่
เป็นรองแบ่ง
มือเสาขึ้นเนินนี่ได้บ่
ไอ้นาย
บ้าน
บ่ขึ้นง่ายอยู่บ่
นายจะเป็นรองแบ่ง
บ่ไอ้สไลด์ไปขวาก่อนบ่แล้วค่อยขึ้น
ขึ้นตรงกับขึ้นง่ายครับ
บ่
ปัญหามันไม่ได้อยู่กับเวลาขึ้นหรอกปัญหาอยู่กับรถที่
คือเจ้ากลับขึ้น
มันต้องไอ้นั่นรถออก
บ่เจ้าซัวขี้มันก็ขึ้นปกติ
ขึ้นตรงเจ้ากลับขึ้นหรอบ่
บ่ว่าหันไปซื้อนั่นก็ขับขึ้นตรงบ่เจ้าซัวขับขึ้นตรงปกติครับผม
ปัญหาน่ะคือเป็นรถสวน
โอ้ย
สวนสอง
สวนสองคันน่ะมาพร้อมกันสองทางน่ะ
ปัญหาอยู่
มึงขึ้นเลยบ่
ก็บาดขึ้น
กระจอดมันสิมีพักอยู่ครับ
มีปัญหาหรอก
คันเมื่อบ่ได้ก็ว่าเป็นหยังมันจันทร์กับหยุด
เออแมนอยู่
อยู่ต่อ
บ่เป็นหยังเปิดบายๆก็ได้
นายจะทางนี่นะ อย่าว่า
ถามพอแบ่งในเด้อล่ะฮัลโหลหยุดบ่
หยุดที่กันครับ
อ้าวบักซิง
รัฐธรรมนูญนะครับ
เอาผมก็หยุดได้เด้อล่ะเดือนนึงผมหยุดได้4เทื่อพุ่นนะ
ยายหวีเราหยุดบ่ได้
กระเด็น
เป็นอิ่มแล้วทางนี้บ่ทันกินอยู่
ถ้าพี่ก็ลวกบุบบับบุบบับเนาะ
กินเมนูอย่างแบบ เนื้อย่างก็บ่
ไม่แตก
ใส่ปลาหมึกย่าง
คลิปนี้ไว้สักนี้แหละครับ ขอบคุณสำหรับ ผู้ติดตามนะครับ ขอบคุณสำหรับวิซีทุกท่านเด้อไปก่อน สวัสดีครับบ๊ายบายไปแล้ว
เปลี่ยนมุมมองไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปก่อน
ขี่ขันคุยกับบักซิ่ง
ขนาดกล้องหน้าตียังงามเลย
สวัสดีครับ
ขี่ขันคุยกับบักซิ่งแล้ว ไปก่อนเด้อ คุยกับบักซิ่งเราอัว
ไปซะ